สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเจอกับ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ตอนเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะวันเสาร์วันนี้มีตลาดนัด Khawnorkna ก็เลย ไปซื้อปูมาค่ะพี่น้องค่ะมีไปซื้อปูมาปูอร่อยมากเลยค่ะปูตัวเมียเต็มเต็มเลย Khawnorkna ต่อยให้มันแตกแล้วนะ Khawnorkna เห็นแล้วว่ามันเต็มเดี๋ยวก็มาให้พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ Khawnorkna มาชวนพี่ๆน้องๆกินปูค่ะพี่น้องมาค่ะมากินปูกันค่ะ พร้อมกับมีโรเซ่ค่ะมันเข้ากันกับซีฟู้ดกับพี่น้องค่ะกินเดี๋ยวมันก็เลี่ยน เวลามันเลี่ยนเค็มเกินก็มีมะเขือเทศแล้วก็องุ่นเขียวค่ะพี่น้องมาค่ะ นี่ตัวนี้ ข้าวนอกนาต่อยให้มันแตกแล้วอู้มันพี่น้องเอ้ย มันมีไข่มันด้วยนะนั่นนะไข่แดงๆอะค่ะพี่น้องค่ะนะไข่แดงๆเดี๋ยวลองชิมดู โอ้มันมากเลยอะ ไก่แบบกลมกล่อมมากเลยกับพี่น้อง อร่อยมากเลย นี่ ไก่แดงๆมัน มันมาก ใครที่ชอบมันๆนะคะพี่น้องมันๆแบบมันแบบกลมกล่อมอร่อยอ่ะ ซื้อกินเลยใครที่ชอบมันๆนะ ยิ่งถ้าอายุน้อยๆนะกินแล้วยิ่งอร่อยอะค่ะพี่น้องค่ะแบบไม่กลัว คอเลสเตอรอลหรือว่าไม่กลัวอ้วนไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องโอ้แบบสุดๆเนี่ยแล้วไม่แพงด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวนี้นะวันนี้ปูตัวเมียค่ะพี่น้อง สองตัวนี้กิโลกว่าๆ11 ยูโรเองค่ะพี่น้องค่ะถูกๆเลยค่ะ อร่อยมากเลย อาทิตย์ที่แล้วไม่มีอาทิตย์นี้มาอีกแล้วค่ะดูสินี่มันทั้งนั้นค่ะพี่น้อง มันจริงๆนะแบบมันอ่ะอร่อยอ่ะ กินมัน มีความรู้สึกว่าเหมือนกินไข่แดงไข่เค็มแดงอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องค่ะรสชาติอย่างนั้นแหละแต่มันก็ออกเป็นปูอ่ะนะมันปูอ่ะ แต่ก็เหมือนกับไข่แดงไข่เค็มแดงอะค่ะพี่น้อง กินไปกินมันกินไปก็มันสุดๆกับพี่น้องขามันมันจริงๆปูนี้ มีดแตะ เนื้อมันหวานอร่อยสดๆอ่ะพี่น้อง ปูตัวเมียมันก็มีไข่อะเนาะ ดูสิน้ำมันมัน เห็นวันนี้คนซื้อกันเยอะอาทิตย์ที่แล้วไม่มีอาทิตย์นี้มาอีก เอามีดเล็กๆมีดปอกผลไม้เจาะเลยค่ะพี่น้องค่ะ มันทั้งนั้นแหละ แก้เลี่ยน ดื่มโรเทแก้เลี่ยนกับพี่น้องค่ะ เรามาดูตัวนี้กันอีกว่ามันนั่นไหมพี่น้อง เปิดดูสิ โอ้ ดูสิพี่น้องเอ้ย ไก่เต็มหลังเลยอ่ะ My God โอ้ ไก่เต็มหลังเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ดูสิครับพี่น้อง ไข่น้ำมันเต็มหลังเลย มันจริงๆว่าทำไมคนนั้นมาซื้อ ประมาณ10 ตัว โอ้ดูสิพี่น้องเอ้ยมัน เป็นแท่งๆเลยเห็นไหม อุ้ยตายแล้วปูขนมปังเอ้ยมันเป็นแท่งๆเลยอ่ะ โอ้ ชิมดูนะจิ้มหน่อยหนึ่งกับพี่น้องค่ะ แบบมันมากมันมากเลย มันอร่อยค่ะพี่น้องดูสิไข่มัน โอ้ยตายแล้วเป็นแท่งๆเลย แกเลี่ยนค่ะพี่น้องค่ะ มันโอ้โอ้โอ้ ดูสิ เหลือเชื่อนะพี่น้องค่ะมันปูนี้นะเกานกนาไปต่อยกล้ามมันมาแล้วกล้ามมันก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง กล้ามมันก็มีเนื้อเยอะ เนื้อเยอะค่ะกล้ามมัน ยังไม่ออกอันนี้ เนื้อหวานอร่อย เนื้อมันอร่อยมากค่ะหวานช่วยช่วยเลย ไก่มันยังมีอยู่อีกค่ะพี่น้องค่ะข้าวนอกนากินไม่หมด มันเยอะ มันเยอะเกิน ขาดกูด อ๋อโอเค <laughs> พี่บ่าวมาอีกแล้วมากวนเก้านกนาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ Kom say hello alsjeblieft. Kom. Kom. Vertel.
Good afternoon, evening.
Kom nog dichtbij.
This is new for Khawnorkna. <laughs>
What?
To show the way in the car.
Camera. ที่ใส่กล้องโทรศัพท์กับพี่น้องค่ะ
Camera.
ที่ใส่ตัวที่ใส่แล้วก็เปิดดูข้างทางค่ะ ขามันกับพี่น้อง ใหญ่ใหญ่อร่อย หวาน <laughs> Kom eten. Come on.
Nee, ik zit hier onder de klee.
โอ้พี่บ่าวไม่สบายกับพี่น้องหนึ่งอาทิตย์แล้ววันหยุด holiday อาทิตย์หนึ่งไม่สบายตั้งอาทิตย์เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆสงสัยโคโรนาอีก ป่วยบ่อยค่ะพี่น้องพี่บ่าว ป่วยบ่อยเลยค่ะ
Nee hoor, dat niet. Maar ik wil wel een klein stukje hoor, geef maar.
เอา kom hier zitten.
Nee.
Come on.
Nee, ik kom even met mijn bord aan.
<laughs> What met de bord?
Een klein stukje te halen.
อืม <laughs> ก็จะมาเอาหน่อยนึงค่ะ เอามันปูกับพี่น้องค่ะ เอาจานมาแล้วค่ะ เอาจานมาแล้ว นี่ พี่บ่าว ไข่ปู ให้เขาชอบไข่ปู ไม่รู้ชอบไหมลองชิมดู
Dat is goed.
Alsjeblieft.
Ja, dank je.
<laughs> Eet smakelijk.
Ja, bedankt. Moet ik niet met de handen, hè?
<laughs> Ja, dat kan. <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง คลิปชวนกินปูขนมปังอีกแล้วก็เกานกนาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องดูสิ กินไม่หมดหรอก มันมันเกินค่ะพี่น้อง มันเดี๋ยวจะเกิดความดันสูงหรืออะไรเนาะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกกำลังใจทุกกดติดตามให้ข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ